ปุตโต วัดประดู่ชิงพลี เหนือเกสร จัมโบ้สอง พร้อมกล่องครับผม นี่กล่องเดิมๆ ครับผม นี่ จัมโบ้สอง เหนือเกสรครับผม หาดูได้ยากครับผม สวยที่สุดในโลก นี่ จัมโบ้สองครับผม นี่ พร้อมกล่องครับผม หาดูได้ยากครับผม นี่ สวยที่สุดในโลกครับผม นี่ พระแท้ต้องเป็นอย่างนี้ครับผม นี่ สวยที่สุดครับผม ชุดใหญ่ครับผม ชุดใหญ่เปิด 5 ล้านครับผม ชุดท็อปเลยครับผม สี่องค์ เปิด 5 ล้าน สนใจติดต่อได้ครับผม มีห้าองค์ ชุดใหญ่เลยครับผม เปิด 5 ล้านครับผม ท็อปเลย องค์ครูทั้งนั้น นี่องค์นี้สวยที่สุดในโลกครับผม เหนือเกสรสององค์ ผงใบลานสององค์ เป็นองค์ครูครับผม เปิด 5 ล้านเหมาจ่าย ท็อปเลยสี่องค์ องค์นี้สวยครับผม องค์เกสรมีอยู่สององค์ จัมโบ้หนึ่งกับจัมโบ้สอง สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong Long ไม่ผิดหวัง นี่ของแท้นะท่านผู้ชม พร้อมกล่อง กล่องเดิมๆ เลยท่านผู้ชม พระไม่ได้ใช้เลย เก็บไว้ในกล่อง นี่กล่องเดิมๆ เลยท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong Long จบเพียงเท่านี้ สวัสดี